สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเช้าวันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ พี่น้องที่อยู่กรุงเทพนะครับก็คงจะรับรู้แล้วนะครับว่าใครเป็นผู้ว่ากทม ตัวผมเองนะครับไม่ได้เป็นคนกรุงเทพครับอยู่นนทบุรีครับก็เลยไม่ได้มีโอกาสเลือกผู้ว่าครับ แต่อย่างไรก็ตามเราจะเห็นนะครับว่า ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่จะมาเป็นผู้ว่าไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตนั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะคิดถึงใครในช่วงเวลาใด ซึ่งสอดคล้องกับวันนี้ซึ่งเนื้อหาที่จะนำมาแบ่งปันให้กับพี่น้องก็คือคำว่าปัจจุบันที่เป็นนิรันดร์ สำหรับมนุษย์อย่างเรานะครับ บางครั้งเราก็มองเวลาเป็นปัจจุบันตลอด การมองเวลาเป็นปัจจุบันนั้น ก็เป็นการมองเวลาที่เป็นไปอย่างนี้แหละแล้วก็ไม่มีที่สิ้นสุดด้วย ซึ่งนี่คือเป็นเรื่องจริงนะครับ ที่เรามีชีวิตอยู่ ในปัจจุบัน เรา เดิมทีนั้นเราคิดว่าเรามีชีวิตอยู่ตามลำดับเวลาเช้าสายบ่ายเย็น แต่แท้จริงแล้ว ความคิดของเรานั้นเป็นปัจจุบันเสมอพี่น้องเห็นด้วยไหมครับ ความคิดของเราเป็นปัจจุบันเสมอ ถ้าถามว่าใครเป็นผู้ว่ากทมพี่น้องจะคิดถึงปัจจุบัน อนาคตครับเมื่อถึงเวลาที่ท่านคิดทุกครั้งที่ท่านคิดทุกครั้งที่เราคิดมักจะเป็นปัจจุบันเสมอ อันนี้คือเรื่องของความคิดนะครับความคิดของคนเรานั้นเป็นปัจจุบัน และ ถ้าเราคิดถึงอาหารเช้าที่เรากิน ความคิดก็เกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่คิดถึงเหตุการณ์ในอดีตครับ และนั่นคือลักษณะของอดีตปัจจุบันอนาคต ฉันใดฉันนั้นครับเมื่อเราคิดว่าเราจะกินอะไร ตอนเที่ยงนี้หรือตอนเย็นนี้ แน่นอนครับความคิดของเราเป็นปัจจุบันเสมอ เพราะฉะนั้นในแง่นี้ครับเราสามารถสรุป ความจริงได้ประการหนึ่งก็คือความคิดของเราเป็นปัจจุบัน ในขณะที่ความคิดของปัจจุบันนะครับปัจจุบันจะเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ ตามไทม์ไลน์หรือตามช่วงของเวลาที่เกิดขึ้น ตามเส้นเวลาที่เกิดขึ้นภายใต้มิติของเวลานี้เองครับ ถ้า ผมคิดว่าอยากจะกินอะไรเย็นนี้ความคิดผมก็เกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่คิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตฉะนั้นจึงสามารถสรุปได้สองคำว่า พระคัมภีร์ มีทางออก สองทางในเรื่องของความคิดก็คือการคิดถึงอดีตและการคิดถึงอนาคตซึ่งเรียกว่าการระลึกถึงอดีตและการตระหนักถึงอนาคต ถ้าเราเข้าใจตัวเราก่อนนะครับเราก็คงจะพอเข้าใจว่าพระเจ้ามองโลกใบนี้ เราพอจะอนุมานหรือคิด ได้ว่าพระเจ้ามองโลกใบนี้แบบปัจจุบันที่เป็นนิรันดร์กาล ปัจจุบันที่เป็นนิรันดรปัจจุบันที่ไม่มีสิ้นสุด ซึ่งบางทีมันอาจจะอธิบาย ข้อพระคัมภีร์ที่ มักจะทำให้เกิดความสงสัยพระเจ้า สงสัยว่าพระเจ้าทำไมไม่ตอบ คนที่ผิดหวังกับพระเจ้า ถามว่าทำไมครับทำไมความคิดที่เป็นปัจจุบัน สามารถที่จะเล้าโลมใจและให้ความหวังให้คำตอบ พี่น้องครับ พระคัมภีร์เตือนเราให้เรามองย้อนกลับไประลึกถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทำพี่น้องจำได้นะครับ ระลึกถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทำ มองย้อนกลับไป นั่ง time machine นั่งเครื่องจักรกลแห่งเวลาย้อนยุคกลับไปดูว่าพระเจ้าเป็นอย่างไร พระเจ้าทำอะไรในอดีต ในพระคัมภีร์นั้นไม่ว่าจะเป็นสดุดี หมวดผู้เผยพระวจนะ หรือในพระคัมภีร์ใหม่หมวดพระกิตติคุณ หรือในจดหมายฝากของอัครทูต พี่น้องครับเราเรียนรู้ว่าพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของอับราฮัม อิสอัค และยาโคบ พระเจ้าเป็นผู้ที่ ปลดปล่อย ชาวฮีบรูโดยการนำของโมเสส จากการเป็นทาสในประเทศอียิปต์ พระเจ้าคือพระเจ้าผู้ทรงส่งพระบุตรองค์เดียว ของพระองค์คือพระเยซู ได้เสด็จลงมาในโลกนี้และสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และพระองค์ได้ ประทานให้พระเยซูทรงเป็นขึ้นจากความตาย พระเจ้าทำทั้งหมดนี้จากความรักของพระองค์ครับ เราอาจจะมองข้ามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทำเสร็จแล้วเพราะเพียงแต่เรามัวแต่คิดว่าพระเจ้าจะต้องทำอะไรให้กับเราบ้าง พี่น้องโปรดฟังอีกครั้งนะครับ หลายๆครั้งทีเดียวเราอาจจะมองข้ามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทำเสร็จสิ้นแล้ว ทำสำเร็จแล้วในอดีต เรามองข้ามไป เพียงเพราะว่าเรามัวแต่คิด มัวแต่กังวล ว่าพระเจ้าจะทำอะไรให้กับเราในอนาคต พี่น้องครับในทำนองเดียวกันพระคัมภีร์ชี้ให้เรามองอนาคต และการมองอนาคตของเรานั้น เราเรียกว่าตระหนักถึงอนาคตครับ สำหรับคนที่รู้สึกผิดหวังกับพระเจ้าในทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าจะเป็นชาวยิวที่ตกเป็นเชลยในบาบิโลน ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนที่ถูกพวกโรม หรือจักรวรรดิโรมันข่มเหงในยุคแรก ถูกสังหารที่ประเทศต่างๆ ถูกข่มเหงถูกนำไปฆ่า ไม่ว่าจะเป็นประเทศอัลบาเนียก็ตามนะครับแอฟริกาใต้ก็ตาม สิ่งต่างเหล่านี้ครับคือเกิดขึ้น เราจะเห็นว่าในพระคัมภีร์นะครับ เหล่าผู้เผยพระวจนะทั้งหลายประกาศกทั้งหลายผู้พยากรณ์ภาพอนาคตที่มีสันติสุข ภาพอนาคตที่มีความยุติธรรม ภาพอนาคตที่มีความสุขแบบยูโทเปียหรืออุดมคติ และพวกเขาก็เรียกให้เราดำเนินชีวิตตามอนาคตที่สว่างไสวตามอย่างที่พวกเขาพยากรณ์ไว้ เป็นไปได้ไหมครับ ว่าเราจะดำเนินชีวิตราวกับว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยความรัก พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยพระคุณเราจะดำเนินชีวิต เราจะเป็นชีวิตภายใต้อนาคต ภายใต้อนาคตที่เราคาดหวัง ภายใต้ความเมตตากรุณาของพระเจ้าภายใต้ฤทธิอำนาจ ของพระเจ้าแม้ว่า ม่านแห่งกาลเวลาหรืออุปสรรคแห่งกาลเวลาของปัจจุบันนี้มันอาจจะบดบังภาพอนาคตไว้เพราะภาพแห่งกาลเวลาในปัจจุบันนี้คือเป็นความทุกข์ยากลำบาก เป็นความอะไรที่เราผิดหวังเป็นอะไรที่เราไม่ได้คำตอบจากพระเจ้า แต่เราจะมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน โดยมองไปข้างหน้า ตระหนักถึงอนาคตไม่ใช่ห่วงกังวล อนาคตครับแต่ตระหนักอนาคตว่า ในที่สุดแล้วพระเจ้า ซึ่งเป็นพระเจ้าผู้สัตย์ซื่อ ในอดีตอย่างไร พระองค์จะทรงสัตย์ซื่อในอนาคตด้วย แล้วการคิดแบบนี้ครับ จะทำให้ปัจจุบันการของเรา เป็นปัจจุบันการที่เราสามารถ ยืนหยัดในความศรัทธา เดินไปกับพระองค์ได้แม้ว่าจะผ่านหุบเขาเงามัจจุราชอย่างไรก็ตาม พี่น้องครับ การที่จะหาคำตอบ เรื่องความยุติธรรมมีไหมความอยุติธรรมทำไมยังมีอยู่ ผู้ที่มีประสบการณ์ผู้คร่ำหวอด ได้แนะนำว่า คงจะไม่ได้รับคำตอบครับ เพราะว่าคนเหล่านี้ไม่เชื่อว่าจะมี คำตอบ เกี่ยวกับคำถามเรื่องความอยุติธรรม เพราะในที่สุดแล้วต้องยอมจำนนด้วยหลักฐานและข้อเท็จจริงว่า อยุติธรรมมันเกิดขึ้น ความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นเสมอๆและดูเหมือนจะไม่มีทางแก้ไขเลย แต่เราต้องเปลี่ยนมุมมองปรับเปลี่ยน mindset ฐานความคิดของเรา ปรับเปลี่ยนทัศนคติของเรา ในการมองอนาคต และอยู่กับ ปัจจุบันให้ได้ นั่นคือสิ่งที่เป็นความ ลึกลับ ของพระเจ้าครับ ในเรื่องของกาลเวลามิติของเวลา ผมคิดว่าถ้าเรามองแบบนี้นะครับ ก็เป็นการที่เราจะมีสติปัญญา และเราจะทำให้จิตใจความรู้สึกของเรา เมื่อเรา ระลึกถึงอดีตที่พระเจ้าทรง กระทำในชีวิตของเรา ความรักดั้งเดิม ที่เรามีกับพระเจ้า และความคาดหวังในอนาคต การตระหนักรู้ว่าอนาคตนั้นกำลังรอเราอยู่ภายใต้ความศรัทธาความเชื่อในพระเยซูคริสต์ครับ เมื่อไหร่ที่ความชั่วร้ายทุกอย่างถูกลงโทษ เมื่อไหร่ที่เราทั้งหลายมีชีวิตนิรันดร์ ในโลกนี้และในโลกหน้า แน่นอนครับเรามีความหวังขึ้นมาทันทีครับ เพราะเรารับหลักการมุมมองของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเรา วันที่ความชั่วร้ายถูกลงโทษ วันที่ความเจ็บป่วยทั้งหลายแหล่จะได้รับการรักษาให้หาย วันที่จะไม่มีการร้องไห้และน้ำตา วันที่พวกเราทั้งหลายทุกคนที่เป็นที่รักที่เรารู้จักจะได้อยู่ด้วยกัน วันที่จักรวาลทั้งจักรวาลกลับสู่สภาพดี เมื่อนั้นแหละครับความยุติธรรมก็จะกลับคืนมา ถึงตอนนั้นเราก็จะเข้าใจว่าความชั่วร้ายก็ดีการ ลานล้มลงในความบาปก็ดี กฎธรรมชาติที่ เป็นกฎที่วิปริตก็ดี เหตุการณ์ความอยุติธรรมต่างๆ ทั้งหลายทั้งปวงก็ดี จะหายไปครับ เราจะมีฟ้าใหม่แผ่นดินใหม่ เราจะมีสวรรค์บนดิน พี่น้องครับผมอยากจะหนุนใจ คนที่มีความเครียด คนที่มีปัญหาอุปสรรคในชีวิตคนที่มีความทุกข์ยากลำบาก ให้เรามองไปข้างหน้าและมีความหวังใจครับ หวังใจในพระวจนะของพระเจ้าหวังใจในพระสัญญาของพระเจ้าแม้ว่าเราจะไม่รอดชีวิตก็ตาม แต่เราจะรอด ฝ่ายวิญญาณและเราจะมีชีวิตนิรันดร์อยู่กับพระองค์เป็นนิจ อาเมน
พระองค์เป็นทางเดียวไปสู่ชีวิตพระองค์ทรงมีฤทธิ์ชนะความตาย องค์พระเย ซู ตรึงที่บนกางเขนเพื่อไถ่ชีวิตพระโลหิตพระองค์ชนะความตาย เชื่อวางใจ ในพระองค์ พระเยซู ทรงพระชนอยู่ทรงครอบครองตลอดชั่วนิรันดร์ทรงไถ่เรา ให้ชีวิตใหม่เป็นความหวังของเราเสมอไป ไม่ว่าวันนี้ไม่ว่าวันไหน พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชน พระองค์เป็นทางเดียวไปสู่ชีวิตพระองค์ทรงมีฤทธิ์ชนะความตาย องค์พระเย ซู ตรึงที่บนกางเขน เพื่อไถ่ชีวิตพระโลหิตพระองค์ชนะความตาย เชื่อวางใจ ในพระองค์พระเยซูทรงพระชนอยู่ทรงครอบครองตลอดชั่วนิรันดร์ทรงไถ่เรา ให้ชีวิตใหม่เป็นความหวังของเราเสมอไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหน พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ พระเยซู ทรงพระชนอยู่ทรงครอบครองตลอดชั่วนิรันดร์ทรงไถ่เรา ให้ชีวิตใหม่เป็นความหวังของเราเสมอไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหน เราเป็นพระเจ้าองค์พระเยซู ทรงพระชนอยู่ทรงครอบครองตลอดชั่วนิรันดร์ทรงไถ่เรา ให้ชีวิตใหม่เป็นความหวังของเราเสมอไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหน เราเป็นพระเจ้าตลอดไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหน เราเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชน